สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ มาถึงแล้วนะคะ FC โคกหนองนา โอ้โห แดดร้อนมาก นี่ โอ้ เป็นหนุ่มแล้วนะคะเนี่ย ทุกคน เป็นหนุ่มหมดแล้ว
ซากุระ
หวัดดียายหมอน
โอ้ยแม่มาแล้ว แม่ค่อยมีของฝากเจ้าเด้อ
มีอะไรของฝาก
แม่ค่อยหุงข้าวรอเจ้า ทอดปลามารอเจ้า
ไหนพ่อเปาอ่ะ
นู่นพ่อจอดรถอยู่
อ๋อ
เป็นไงลูกหายแล้วบอกมันขึ้นไปโทรไปหามัน
หายดีแล้วก็เลยมานี่แหละ คนหายไปไหนหมด
เย็นเย็นนี้น่ะ
เขาไปทะเลหมดแล้ว
ไปใครบ้างเข้าไปทะเล
ไปตั้งเกือบ 10 ช่อน
โอ้ ไปหมดเลยเหรอ
เหลือแต่พวกเรานี่แหละ
เหลือแต่พวกเรา โอ้โห เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้นก่อนนะ มีรำกี่รอบแล้ววันนี้ มีรำแล้วเหรอ
เมื่อเช้ารำไปทั้งหมดแปดรอบแล้ว
ฮะ ยายหมอนบอกรำแปดรอบแล้วนะ
ไอ้หมอนได้สอง เสือก็ได้สอง
บอกว่าแปดรอบ
รวมทั้งหมดอะแปดรอบทุกทีม
ฮะ
นี่มาดู
อะไรของกินเหรอ โอ้ย กินมาอิ่มแล้ว เมื่อกี้นี้ถ้าจะเป็นก็รอบเย็น
แซ่บเด้อนี่
โอ้ ทอดปลานี้มารอยายหมอนบอกว่าปลาอย่างเนาะ คล้ายๆ ปลา
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนเนาะ
ทอดมากรอบๆ
เดี๋ยวหิวค่อยมากิน
ชิมดูกรอบได้ทั้งหัวเลย
เดี๋ยวหิวแล้วค่อยมากิน โอ้
ทอดมาเมื่อเช้า
เหมือนคล้ายๆ ปลากดเนาะ
กรอบ กินได้ทั้งหัว
อร่อย อร่อย
กินได้ทั้งหัวเด้อ
กินได้ทั้งหัว เดี๋ยวค่อยกิน หิวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเลาะๆ ดูก่อน
ข้าวก็หุงมาให้แล้ว
จ้า ไปหาเลาะดูเพื่อนๆ ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปตรงเคาน์เตอร์นะคะ ปลา มี FC มาด้วยนะคะเนี่ย มี FC มาด้วย ส่วนย่าอาชิก็ สวัสดีย่า
จ้า ออกมาแล้ว กำลังจัดดอกไม้เขาอันนี้จ้า น้ำแข็งลง
โอ้ เข้ามาส่งแล้วเนาะ
จ้า เป็นอะไรน้องอันดีแล้วบ่
ดีแล้วค่ะ
โอ้ เอามาส่งมันอันนี้
มะพร้าวก็เป็นเครือเป็นแซงเลยเนาะ
มะพร้าวก็เป็น
นี่ แบบสบายเลยค่ะ FC แล้วก็ตัดนะคะ เวลาเรามี แล้วก็จัดสัตว์ใส่ไป อ้าว ป้าเสือยัง ป้าสายังไม่มาเนาะ
มาแล้ว
5 บาทเหรอ ใส่อะไร มีบ่ หาเบิ่งก่อน เงินเหรียญ 5 ก็อยู่ใส่
กับกกอกมา
เอานี่เอาไปซาวไปเลยมันไม่มีเหรียญห้า
โอ้ยนั่นก็ซาวพอดีแล้ว
หื
หอยยางไม่มีเงินเหรียญเลยบ่ ไม่มีเลยสบาย
เปลี่ยนเอาน้ำเบาอันนั้นอยู่ในหันนะ เปลี่ยนเอา FC ก็มาเรื่อยๆนะคะวันนี้
อยากให้มาหลายอยู่ อยากให้มาเยอะอยู่
นึกว่าย่าไปเที่ยวละดอก
เอาไป โอ้ยไปไม่ได้เมารถเมาเรือเฝ้านี่
มันไกลเนาะ
ไกล
เฝ้าทุ่งนาดีกว่า
เฝ้าทุ่งนาซะให้สว
แม่พีไปใส่แล้ว
แม่พี่อยู่ครัวกลางไปกินข้าว
ไม่ได้กินฮอดข้าวเนาะวันนี้
ยังไม่ได้กินข้าว
นี่นะคะ
จะไปเปลี่ยนชุด
FC ก็มา
โอเคนะคนสวยนะ
เรื่อยๆ
นะมาเรื่อยๆ
เปลี่ยนทำไมชุดเดี๋ยว FC ก็มาให้ลำอีก
จะไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ไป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  เดี๋ยวจะนั่งรอ
โอ้ยแล้วลำอีกแมลงจะมุ่งแล้วนี่
เย็นๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้อน
นะ
พักกันล่ำอยู่บ่มื้อนี้
มีอีกช่วง แรงๆ
ลำค่ะ
เดี๋ยวอันมาถ่ายรูปนี่เนี่ยเฮ้ยอันนี้นี่จำได้เลย
แม่น
แม่หยังก่อน
สวัสดีค่ะแม่ออฟค่ะ
แม่วับเนี่ยนี่ก็อ่านคอมเมนต์ฉันคือกัน เนี่ย
<laughs> โอ้
โอ้ย
มาจากไหนคะเนี่ย
บ้านอยู่หนองบัวลำพู
โอ้
ฉันอ่านคอมเมนต์ฉันน่ะสิจำได้อยู่ดอก เจียมที่อยู่อันนิวซีแลนด์น่ะ
อ๋อคุณเจียมนิวซีแลนด์
นี่ฉันคอมเมนต์ดูอยู่
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยอ่านนี่แต่ไอ้เพื่อนนั่นจะอ่านกึกกึกกักกักอยู่
นี่นะคะเพื่อนก็มากับสามีเพื่อน เพื่อนอ่านไม่ค่อยออกค่ะย่านะเพื่อนอ่านหนังสือไม่ค่อยออก
นี่อ่านคล่องอยู่
โอ้มาเที่ยวบ่คะนี่
ค่ะว่าสิมาแต่ปีใหม่แล้ว
โอ้
มาถึงแล้วแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างภาวนาให้สู่ทุกคนเลยนะ
จ้าขอบคุณค่ะ เบ้นถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อย
อยากถ่ายรูปน้ำเบิดทุกคนนี่นะ
น้ำบดสุคนเดี๋ยวพ่อ
มา
มาเป็นตากล้องให้หน่อยเสือนี่มาถ่ายรูปให้หน่อย FC นิวซีแลนด์เพื่อนอยากจะถ่ายรูปด้วยนี่ ย่าอาชีมาแม่
เดี๋ยวจะไปใส่หินไทยจักทานนี่เดี๋ยวสิว่ามาบ่ฮอด พ่อลุงพลก็สร้าง เพราะเจ้านี่พ่อเพื่อนนี่เพื่อนซี่ของลุงพลเลยอยู่น้ำกันตลอด
มาพอลุงพลกับพ่อย่าสิ่งนี่ละ
พ่อนิ่มกำลังมา จำเป็นจริงๆเนาะ
เบิ่งมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นนะ ถ้ากัน ก็มีนี่ยังยาสิไอ้นั่นสู้ๆยังก็บ่ต้องไปโต้ตอบเฮาเฉยๆซื่อๆไว้มันก็สิดีขึ้นเอง
นี่มาแล้วมาแล้วเพื่อนก็ชี้ให้
สวัสดีค่ะอุ้ยนี่ก็เบิ่งในรูปก็คืออ้วนว่าซั่นเว้ย
อ้าวค่ะไปถ่ายรูปกันคราวนี้ ตรงหน้าเอานี่ละเอานี่ละ
ฉันตั้งไว้แล้วล่ะ อ่ะ
เห็นองค์ปู่ด้วย
เห็นไหมโอ้ยทำงานเด้อ
เห็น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 อ่ะหนึ่งสอง สาม
มาจากนิวซีแลนด์เด้อค่ะ
ครับหนึ่งสอง
FC จากนิวซีแลนด์โอ้โห
อีกกัน ชีส
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ ที่มาแวะเยี่ยม ภาษาก็มาแล้วนะคะ
ว่ามันสิมาบ่ฮอด บอกลูกแล้วว่าแม่งไปทางใดก็สร้างขอให้แม่มาฮอดตรงนี้
โอ้
เนาะ
บ่พอลุงพลก็สร้างลูกจะไปทางสิพอลุงบ่เลย
ดีใจ มา มาแล้วภาษาภาษา
มันเออนี่ป้าจ๋าเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอยู่ในรูปก็ยังดูสูงว่าซั่น
มา ซ้ำนี่แหละค่ะซ้ำนี่แหละค่ะ
อยู่ในรูปก็จะประมาณว่า
ผู้น้อยๆนึงว่ะนี่
ตัวใหญ่ทุกคนเนาะแต่ถ้าอยู่ในตัวจริงน่ะจะเล็ก
ตายเอาไว้ลูกให้แน่ไผไทยไผกับภาษาแน่
ไปเบิ่งลุงเสือมาเดี๋ยวเอาอันนี้ไว้
อ่ะเราอยู่ไสแล้วมาอยู่นี่บ่
อยู่นี่ล่ะ
เออมานำกันนี่แหละมันดีแล้ว
บ่ตายเราอยู่ผู้เดียว
แมน
แต่หันก็ยังง่วงง่วงเฮ็ดหยังอยู่นี่
ผู้ใดล่ะไทย
โอ้ ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะภาษาลุงเสือ
จ้าดีขึ้น
โอ
มา
แล้วค่ะ
้
ไทยก็ภาษาเนี่ยล่ะให้ฝรั่งเป็นผู้ไทย
โอ้ให้เพื่อนไทยเออเออนี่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 
เออว่าข่อยสิมาบ่ฮอดภาษา
ตากล้องของเรานะคะแชะ
เออภาษาเอ้ยข่อยว่าข่อยสิบ่พอเจ้า
โอ้ ยนี่นะคะมืออาชีพ
นี่ตัวแทนลุงพลกันแล้วกันเด้อ
เอ้ยแกก็ยิ้มมานึ่งนึ่งอยู่แกบอก
โอเค
อ้า
Big bro.
เอ้ย อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่เขาหาสิบนี่แหละ
นี่นะคะก็มาถ่ายกับภาษาสวัสดีจ้านุกกี้เป็นไงนึกว่าไปเที่ยวทะเล
น้อยๆนึงเนาะ
ซ้ำนี่นะ
แล้ว เพิ่งมาจากกรุงเทพเนาะ
อุ้ยมอง
พักก่อนเมื่อย
เบิ่งในรูปก็
เจ้า
แมนขี่รถนี่
ยังเบิ่งสูงเลย
แค่เราเดิน
เหนื่อย
แมน
ทางนี่คือก็
เบิ่งในอันยูทูบเนี่ยผู้ใด
ปวดตูดอะนะแต่ว่า
แมน
ถ้าไปเที่ยวมันก็จะรีแลกซ์เนาะ
เห็นตัวจริงภาษาตัวน้อย
ก็ให้ลุงพลไปเที่ยวกับครอบครัว
<laughs> ใช่แล้ว ส่วนเราก็
พวกเราก็จะช่วยกันนี่แหละ
มากับมามือเนาะลุงป้ากับว่าอยู่
อยู่ตรงนี้แหละเราก็เปลี่ยนกันนะคะ
ป้าก็บ่อยู่เออบ่เป็นหยัง
จ้า ชาร์จแบตโทรศัพท์
นี่นะคะ
เออบ่เป็น
ก่อนเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
หยังเราบ่อยู่ก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาพ่อ